สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน แล้วก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับตามหลัก ประวัติศาสตร์ หลักวิทยาศาสตร์ เชิงช่าง หลักการและเหตุผล ครับ ก็มาพบกันในพระขุนแผนนะครับอันนี้เป็นขุนแผนเคลือบนะครับขุนแผนเคลือบนะครับกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ครับก็เป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะกุบ้านกลางนะครับนี่กุวัดบ้านกลางสุพรรณบุรีนะครับ ก็ ผมว่าอายุอานามก็ไล่เลี่ยกันนะครับก็มีคน เขาเรียกอะไรวิเคราะห์เนาะว่ากุไหนนะครับสร้างก่อนขึ้นก่อนแตกก่อนนะครับ ผมก็ว่า น่าจะอยู่ในยุครุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ไม่น่าจะไกลนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของ ยุคพระนเรศวรนะครับผมว่า เพราะว่ามีลักษณะของพระขุนแผนอะไรพวกนี้นะครับแล้วนี่เขาว่า พระนเรศวรสร้างนะครับ อ่ะเราก็มาศึกษากันตามเนี่ยนะครับเนาะไม่มีใครเกิดทันเราก็อ้างอิงตามประวัติศาสตร์เอาแล้วกันนะครับว่า เป็นเยี่ยงไรนะครับเป็นเยี่ยงไรนะครับตามประวัติศาสตร์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์อกใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์แขนอ่อนนะครับพิมพ์อกใหญ่พิมพ์แขนอ่อนนะครับ เนื้อผงเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ เนื้อผงเนี่ยจะเป็นสีขาวสิ่งที่สำคัญเลยครับผมดูพระเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ค่อยเน้นตำหนิพิมพ์อะไรมากนะครับ คือถ้าพระเก่าเนี่ยคุณต้องดูความเก่าเป็นหลักเลยนะครับถ้ามันไม่เก่าพิมพ์มันใช่ก็เท่านั้นแหละครับถูกต้องไหมครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าถอดพิมพ์เนี่ยมันถอดได้ 100% เลยทุกวันเนี่ยนะครับ ถอดได้ 100% นะครับเรื่องของการถอดพิมพ์นะครับต้องบอกว่าเวลาเขาแกะแม่พิมพ์เนี่ย ผมมีข้อมูลอย่างนี้นะครับเมื่อวานได้คุยกับระดับวิศวกรนะในช่างใหญ่นะครับ ก็เลยบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีนี่ครับ ใช้เครื่องเลเซอร์แกะเลยนะครับ แกะเลยครับเหรียญอะไรพวกนี้นะพิมพ์พวกนี้นะแกะแม่พิมพ์ทำโมนอะไรพวกนี้นะครับ โอ้ยเหมือน 100% เลย เอาแล้วสิ ท่านนึกออกไหมครับสมมติว่าเครื่องเนี่ยไปวางแล้วมันเข้าระบบสแกนภาพออกมาเนาะมันก็คำสั่งสั่งไปที่คอมพิวเตอร์สั่งไปที่ เครื่องมือที่มันสแกนที่มันแกะโลหะถ้านึกออกนะอย่างเงี้ยแล้วมันก็สั่งให้แกะ เหมือน 100% เลยครับเมื่อวานผมคุยกับช่างบอกเหมือน 100% เลย นะครับคุยกับวิศวกรก็บอกเหมือน 100% เลยอ้าว เห็นไหมครับผมนึกบอกว่าพิมพ์เนี่ยคุณอย่าเอายึดติดเป็นหลัก จำได้โอเคนะครับนั่นคือพิมพ์เพี้ยนก็ไม่ใช่ คือที่เราเล่นกันถูกต้องไหมครับที่เราใช้ในการหลักพิจารณาถ้าพิมพ์ผิดก็คือเก้เลยเพี้ยนไปเลยแต่ท่านอย่าลืมนะครับว่า พระเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเกิดทัน นะแล้วยุคนี้ก็คือเห็นพระที่ออกจากกุมาแล้วล่อ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ล่อโทษทีครับ แล้วเอามาเขาเรียกอะไร ผมที่แรกผมจะบอกว่าลอกอะนะ เอามาทำหนังสือมาทำข้อมูลถ้านึกออกไหมสมมติเจอพิมพ์นี้เจอ10พิมพ์แต่บางพิมพ์เนี่ยไม่ได้เจอแต่ถ้ามันมีอยู่แล้วชาวบ้านเขาเก็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบพิมพ์หลักๆที่เขาออกมาถูกต้องไหมครับ ทีนี้เราก็เลยอย่าเพิ่งไปยึดติดกับพิมพ์นะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือความเก่า นะครับถ้าพระไม่เก่าเนี่ยไม่ใช่แน่นะครับไม่ถึงแน่อยุธยาตอนปลายไม่ใช่แน่นะครับ สมัยพระนเรศวรท่านก็คิดเอาแล้วกัน ใช่ไหมครับ ทีนี้พระขุนแผนเคลือบเนี่ยครับ เนื้อเนี่ยมันจะเป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อผงสีขาวนะครับผมก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเนื้อปูนนะครับเนื้อปูนเปลือกหอย ท่านใดเคยเห็นกระเบื้องหลังคาวัดบ้างนะครับ แล้วท่านก็นึกเอาเลยสมัยนั้นนะครับ การทำบ้านเรือนเนี่ยก็เป็นกระเบื้องเคลือบนะครับยังไม่ใช่ใช้สังกะสีนะครับยังไม่ใช้เมนทอนอะไรพวกนั้นทั้งสิ้นนะครับสมัยก่อนมีจากใบจาก นะครับมุงหญ้าคา แล้วก็ถ้าบ้านคนมีเงินหน่อยก็หลังคาจะเป็นหลังคากระเบื้องซ้อนๆอย่างนี้นะครับบ้านโบราณน่ะถ้าไม่ดูเลยครับก็จะเป็นกระเบื้องเคลือบ ถ้าเราเห็นในยุคปัจจุบันก็คือตามวัดวาอารามแล้ว ที่ยังใช้กระเบื้องเคลือบอยู่ ถูกต้องไหมครับ เนี่ยน้ำยาตัวนี้นะมันเคลือบเหมือนเคลือบกระเบื้องนะครับเหมือนเคลือบกระเบื้องนั่นเอง เพราะอะไรเพราะต้องทนแดด ทนฝนนะครับ ทีนี้เรามาศึกษาในพระเนี่ยผมก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไปได้ นะครับอาจจะเป็นน้ำยาตัวเดียวกันในการเคลือบกระเบื้องก็ได้นะครับ เนี่ยในการทำหลังคากระเบื้อง ก็เลยเอามาเคลือบพระซะนี่นะครับให้มันอยู่ไงเพราะว่าเนี่ยเป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงแต่จะละเอียดกว่านะครับแตกต่างจาก กุ บ้านกลางนะครับเนื้อจะหยาบนะฮะนี่อาจจะออกมีพวก เม็ดทรายนะครับมันจะออกหยาบๆหน่อยนะครับกุบ้านกลางนะครับเนี่ยกุวัดบ้านกลางนะฮะเนื้อนี้จะละเอียดกว่านะครับเนื้อนี้จะละเอียดกว่า นะครับ ต้องมีความเก่า นะนอกจากคุณจำพิมพ์ได้แล้วเนี่ยนะครับว่าชื่ออะไรนะผมว่าเขาบอกว่าพิมพ์นี้พิมพ์อกใหญ่นะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์แขนอ่อน นะครับพิมพ์แขนอ่อนเห็นไหมฮะ น้ำยาเคลือบบางๆแล้วทีนี้มันไหลยังไงเนี่ย เวลาเคลือบเสร็จ วิธีการสร้างเหมือนพระสมเด็จเลยนะครับก็คือมีแม่พิมพ์เนี่ยนะครับแล้วกดแม่พิมพ์ลงไป ปั้น เนื้อนะครับเป็นก้อนๆแล้วกดลงไปเนี่ย มีรอยนิ้วมือนะครับเนี่ยยุบยุบเป็นแอ่งเนี่ยยุบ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 เนี่ย ถ้าอย่างนี้ถือว่าดีเลยนะถ้าอย่างนี้ถือว่าดีเลยนะเดี๋ยวเห็นความเป็นธรรมชาตินี่ครับ เห็นไหมดำๆพวกลาพวกอะไรพวกนี้นะครับคราบลา เนี่ยแล้วดูมีลายนิ้วมือ นะครับ ในการกด ของ คนที่นั่งกดพระทำพระนะครับ มีลายนิ้วมือ นั่นหมายความว่าแม่พิมพ์เป็นแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับกดลงไปนะครับกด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 ทีนี้ เนื้อเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีเกินออก มีปีกออก ถูกต้องไหมครับเหมือนพระสมเด็จเลยมีปีกออกทำไงอ่ะ ก็ พอจับเคาะออกมาจากแม่พิมพ์นะครับเขาก็ตัดนี่เขาก็ต้องมีรอยตัด เราจะเห็นว่าบางๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย คือรอยที่ตัดแล้วสุดนะครับ ตัดชึบแล้วก็เขี่ยออกตัดแล้วก็เขี่ยออกเนี่ย จะมีร่องรอยการตัดนะครับมีร่องรอยนะครับมีร่องรอยนะครับ เนี่ยมีร่องรอย นะครับ คือตัดปุ๊บก็เขี่ยออกตัดแล้วเขี่ยออก แล้วด้านข้างมี รอยมือหยิบด้วยนั่นดูเนี่ยครับเห็นว่าเว้าไหมครับเนี่ยว่าเว้า หยิบพระนะเนี่ยแล้วตรงนี้เลี่ยมๆนะครับหยิบพระนะครับ สันนิษฐานว่าอาจจะ เนี่ยหยิบพระนะครับ แล้วการทาน้ำยาเนี่ยผมว่าใช้วิธีการทานะครับทาเอาไม่ได้จุ่มแน่นอน ทาเอาแล้วน้ำยามันซึมไปข้างหลังเนี่ยมันไหลไปข้างหลัง นะครับไหลคือวางแล้วก็ทาปกตินะครับ เนี่ยแล้วมันก็ไหลไปข้างหลัง อยู่ในกุแน่นอนนะครับดู เป็นเนื้อขาวนะครับนี่เป็นเนื้อขาว นะครับเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับเนื้อผง อันนี้เคลือบ สีแดงนะออกสีแดงนะบางๆครับไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ อยู่ในกุแน่นอนเลยลักษณะนี้ครับดู คราบอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนเหล็กอะนะครับแล้วมันเป็นสนิมขึ้นมาผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันปูดขึ้นมาจากข้างในเนื้อเลยนะ เห็นไหมครับตรงนี้ แสดงว่าหนึ่งเนี่ยพระอยู่ในกุมันโดนน้ำมันโดนความชื้นนะครับมันอาจจะมีพวกแร่เหล็กนะครับ หรือมวลสาร นะครับพวกแร่เหล็กเหล็กไหลอะไรทั้งหลายเนี่ยครับหรืออะไรพวกนี้นะเหล็กไหลจะขึ้นสนิมไหมไม่น่าใช่เนาะ นี่ครับ ขึ้นเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเนี่ยแล้วอันที่เล็กๆน้อยๆครับเนี่ย น้ำยาเคลือบ เป็นเนื้อผงขาวนะเดี๋ยวคลิปนี้มีลงกล้อง 1000x ให้ดูเนื้อด้วยนะครับเพราะพระผงเนี่ยดูเนื้อแล้วมันจะบ่งบอกถึงความเป็นพระแท้เลยความเก่านะครับบ่งบอกถึงความเก่าได้เลยนะครับ เรารู้แล้วนะครับกดได้พิมพ์หน้าเดียวนะมีรอยนิ้วมือด้วย <coughs> ตัวเดียว เนี่ยมีรอยนิ้วมือในการกดเนี่ยพิจารณาง่ายเลยนะครับ แล้วอะไรครับตัดขอบ นะมีการตัดขอบ แล้วก็ ตัดเสร็จก็ ทาเนี่ยต้องตากแห้งก่อนนะ <laughs> ต้องตากแห้งก่อนนะให้แห้งหน่อยแล้วก็ลงน้ำยาเคลือบนะครับทีนี้การวางเนี่ยน้ำยาเคลือบท่านดู มันก็เป็นธรรมชาติเนี่ยมีจุดที่พวกนี้มันก็ไหลไปลงแอ่งไง นะครับไอ้ตรงที่เข้มๆเนี่ยน้ำยามันก็ไหลไปลงแอ่งนะครับมันก็ติดตามซอก ในร่องนะครับ มันก็จะมีความหนาหน่อย นะฮะ นี่นะครับมันก็ไหลไปอย่างนี้นะครับ แล้วท่านดูรอยไอ้แตกลายสังคโลกเลยครับโอ้โหธรรมชาติมากนะครับ ธรรมชาติมากเลยนะ แล้วเราเห็นดำๆอย่างนี้นะเดี๋ยวผมลงกล้อง 1000x ให้ดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ดำๆมันอาจจะเกิดในเรื่องของคราบสกปรกนะแต่จริงๆแล้วลงกล้องนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ รอยแตกลายงาเนี่ยมันเกิดการเสริมเนื้อนะของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับมันขึ้นอะลาโกไนท์เลยนะครับ ขึ้นเป็น เนี่ยเสริมตามร่องพวกนี้ครับเห็นปูดๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ บางอันก็ยังไม่ขึ้นเห็นไหมมีรอยแตกร้าวรานนะครับ มันก็ขึ้นไล่ไปเรื่อยนะครับเนี่ย เห็นนะตรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับจุดที่มีก็มีนะดำๆเนี่ย ดูการแตกลายงานะครับ องค์นี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์อยู่นะผมมองดูแล้วสมบูรณ์เลยนะเนี่ยสมบูรณ์มากเลยอะ พิมพ์ทรงไม่ว่า ลายงานะครับเนี่ยแตกลายสังคโลกนะครับพิมพ์ก็มีความคมชัดมากเลยครับเส้นสายต่างๆสังกติดูเส้นสังกติ ตาหูจมูกปากคิ้วนะครับยังติดชัดพระเกศต่างๆนะครับเส้นซุ้ม ลายกระหนกต่างๆชัดเจนมากนะครับนิ้ว นะครับ ชายผ้านี่ชายจีวรตรงนี้นะครับ มาดูด้านข้างกันครับ นี่นะน้ำยา การงอกของเนื้อหรือเปล่านะครับหรือการงอกของปูนหรือเปล่านะครับ การงอกของปูนหรือเปล่านะครับ นี่ดูด้านหลังกัน ด้านหลังเห็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลงกล้อง 1000x นี่ท่านจะเห็นเป็น เหมือนก้อนเมฆเลยครับทั่วทั้งหลังนี้เลยนะครับหลังองค์พระเลยนะครับด้านหลังเนี่ย คราบลาดำๆนะครับ ลายนิ้วมือจากการกดนะครับธรรมชาติมากองค์นี้นะครับ ธรรมชาติมาก สวยงามก็ประมาณนี้นะครับองค์นี้ อันนี้เป็น สีแดงเนาะอันนี้สีแดงนะครับ เนี่ยด้านหลังครับธรรมชาติ นี่เราจะเห็นรอยตัดนี่ครับเนี่ยตัด นะครับแล้วก็เหลือปีกคือเราตัดลงไปแล้วก็เขี่ยนะครับเนี่ยมันก็จะมีขอบ มีเหลือนิดๆหนึ่งนะครับเนี่ย ลงไม่สุดถึงพื้นครับ เวลาตัดลงไม่สุดถึงพื้นเนี่ย เห็นได้ชัดนะครับคือการตัดพระเนี่ยก็ต้องตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะสมเด็จเหมือนกันครับไม่มีแล้วครับตัดจากข้างหลังอ่ะจะไปเห็นขอบ ไม่พิมพ์ได้ไงใช่ไหมครับ มันต้องตัดจากข้างหน้านะครับตัดจากข้างหน้าไปข้างหลัง ไม่ใช่ตัดอย่างนี้มันจะไปเห็นพิมพ์พระได้ยังไงเนี่ยตัดไปตัดมาแหว่งตรงนี้เสาตรงนี้แหว่งกระหนกแหว่งทำไงนี่ครับ มันไม่ใช่หน้าพระก็บี้ด้วยนะครับถ้าไปวางกดแล้วตัดอ่ะ ไม่ใช่แน่นอนนะครับไม่ใช่แน่นอน นะอ่ะเดี๋ยวเราชมภาพขยายในกล้อง 1000x กันอีกทีนะครับ โอ้ราคา ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะครับผมว่าพระเครื่องเนี่ยนะครับยิ่งหายากนานวันเนี่ยยิ่งหายากขึ้นเนี่ย ผมว่า demand supply นะครับ ของมันน้อยราคามันย่อมแพงอยู่แล้วนะครับของมันน้อยราคามันย่อมแพงยิ่งของมาล้นตลาดราคามันจะถูกนะครับนั่นคือกฎของการตลาดอยู่แล้วนะครับท่านก็ลองคิดเอานะครับนานวันมันยิ่งหายากขึ้นนานวันยิ่งหายาก พระเครื่องบ้านเราเนี่ยเปรียบเสมือนของเก่านะวัตถุโบราณเลยนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะ เหมือนวัตถุโบราณเลยนะครับ ชาวต่างชาติถึงมาสนใจของบ้านเรามากนะมันไม่เพียงแต่มองในด้านวัตถุนะครับแต่มันมีคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับคุณค่าทางด้านอื่นอีกครับในเรื่องของ เขาเรียกอะไรถ้ามองในเรื่องไสยศาสตร์ก็คือในเรื่องของพุทธคุณนะเนาะนะครับเรื่องของพุทธคุณนะครับใครได้บูชาก็ พระขุนแผนไม่ใช่มหาเสน่ห์อย่างเดียวนะครับ สมัยก่อนเขาเอาไป จากที่ผมก็อ่านเขาเนี่ยนะประวัติเขาว่าพระนเรศวรทำแจกให้ออกไปรบนะแล้วเอากลับมาเก็บ แสดงว่ามันต้องแคล้วคลาดนะครับคงกระพันชาตรีอะไรประมาณนี้นะขุนแผนนะขุนแผนนะครับท่านก็ต้องเคยดูหนังละครนะขุนแผนนะ ไม่ใช่มหาเสน่ห์อย่างเดียวนะไม่ใช่เจ้าชู้นะครับ คือความคงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมอ้าวใช้ได้ครอบจักรวาลเลยพูดง่ายๆนะครับใช้ได้ครอบจักรวาลเลยนะครับอ่ะ ท่านใดสนใจก็กิ้งก้างมาได้นะขุนแผนเนี่ยครับ เราก็มีแบ่งให้บูชานะครับต้องขอฟิตๆหน่อยต้องขอฟิตๆหน่อยนะครับของดีมีน้อยนะของดีมีน้อย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวชมภาพขยายในกล้อง 1000x กันอีกทีแล้วดูเนื้อหานะครับในการตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ นี่พระขุนแผนกุวัดใหม่ชัยมงคลอยุธยา ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ ครับเรามาดูในภาพขยายกล้อง 1000x นะครับเราจะเห็นว่า น้ำยาเนี่ยนะครับน้ำยาเคลือบเนี่ยจะออกใสๆเห็นไหมครับ มีความสวยงามชัดเจนครับ การแตกลายงาก็ชัดเจน ท่านดูแตกลายงานะ มันแตกในแล้วมันมี เขาเรียกว่าอะลาโกไนท์นะ ผมเรียกอะลาโกไนท์ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเองเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ตอน 10x เราไม่เห็นแล้วครับ พอเราลงกล้อง 1000x เนี่ย เราจะเห็นเป็นเยี่ยงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยบ่งบอกถึงความเก่าเลยนะ มันต้องได้อายุนะครับ การเกิดไอ้พวกอะลาโกไนท์หรือการเปลี่ยนแปลงของแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย ท่านอย่าลืมนะครับ ปูนเปลือกหอยหรือปูนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือดินเนี่ย มันมี แคลเซียมคาร์บอเนตในตัวอยู่แล้วนะครับ เมื่อมาโดนน้ำมันก็แปรสภาพนะครับ โดนอากาศโดนความชื้นมันก็อุณหภูมิต่างๆ มันก็พามันเปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมครับ อันนี้ตรงซอกแขน นะครับ ซอกแขนขวารักแร้นั่นเองนะครับนี่ ดูขึ้นเป็น ผลึกเลยนะครับ ขาวๆ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ใกล้กว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมก่อน เห็นไหมข้างหน้าอก ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ส่วนที่ตามร่อง รอยแตกลายงานะครับ ก็มีการขึ้นเสริมเนื้อนะครับ ก็มีการขึ้นนี่ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมลงไปเรื่อยๆนะครับ ความเป็นธรรมชาติ นะในร่องนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ในร่องมีงอกเสริมเนื้อขึ้นมานะครับ การงอกเสริมเนื้อ เหมือนกับเราดูพระสมเด็จเลยนะครับ พระเนื้อผงนะครับ อาจจะแค่มวลสารเนื้อผงไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ย มันจะคล้ายกัน มีอะไรเลื่อมๆด้วย บางทีผมเห็นผงทองเหมือนกันนะครับ มันสะเก็ดทองๆเนี่ย น้ำยานะครับ มีเข้มมีบาง ดูธรรมชาติร่องรอยแตกนะ ท่านดูธรรมชาตินะครับ ความเป็นธรรมชาติเนี่ยนะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เนี่ยของแคลเซียมคาร์บอเนตตามร่อง เห็นภาพอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าภาพมันฟ้องเลยนะ ภาพมันฟ้องนะหนีไม่พ้นในความเก่าแก่นะครับ ภาพมันฟ้องนะครับ มันชัดเจนเลยครับ โอ้โห ตรงนี้ยิ่งชัดเจนใหญ่เลย นะครับ มาดูด้านหลังบ้าง นี่โอ้ ตอนที่ผมส่องกล้อง 10x เห็นไหมครับ พอมาเจอด้านหลังมันไม่ใช่แบบนั้นซะแล้ว ท่านดูความเป็นธรรมชาติครับ มันขึ้นเป็น หิมะไปเลยนะครับ ขึ้นเป็นหิมะไปเลยนะครับ ขาวโพลนเลยครับ นี่เป็นเกล็ด เชื่อมต่อกันเป็นผลึกโยงใยโครงข่ายนะครับ จับกันจนเป็นผลึก เห็นได้ชัดเจนว่ามีอายุอานามแน่นอนนะครับ ลักษณะเยี่ยงนี้ ไม่ใช่พระใหม่ 50 ปีก็จะเป็นได้ไม่ใช่นะครับ มันต้องมีอายุเป็นร้อยปีแล้วนะครับ เนี่ย เป็นร้อยร้อยปีด้วยองค์นี้นะครับ นี่ขนาดในหลุม นะครับ การยุบ ดำๆที่เราเห็นตอนส่องกล้องนะ ผมก็เรียกว่าคราบลาแล้วกันนะครับ เป็นลาดำๆนะครับ ตอนส่องกล้อง 10x อะนะ ตอนเราดู อันนี้พอเราลงลึกเนี่ย เราจะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูเนี่ยจะขึ้นเป็นต้นอยู่แล้วนะครับ ผลึกเกล็ดตรงนี้จะขึ้นเป็นต้นอยู่แล้วครับเนี่ย โอ้ธรรมชาติมากนะครับ บ่งบอกถึงอายุเลยครับ ชมเพลินๆไปนะครับ ท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ใน Hirun Amulet นะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok ก็มีนะครับ ในช่อง TikTok Facebook นะครับ ต่างๆนะ หลายช่องทาง ตลาดนัดออนไลน์ก็มีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จะเช่าหาบูชาพระเครื่องก็กิ้งก้างกันมานะครับ 0647169924 หรือ LINE แอดข้างหน้าก็ได้นะครับ LINE แอดมาแคปภาพมาส่งมาให้ผมดูนะครับ คุยกันได้ราคากันเองนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ